สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำไม้ด่างที่น่าเล่นกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ ชุดนี้จะเป็นไม้ด่างที่ราคายังไม่แพงนะครับผมประมาณ 1,000 บวกลบณวัน นี้นะครับผมเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎานะครับผม อันดับแรกนะครับนับมาจากทางขวาสุดนะครับผมราคาตอนนี้ก็จะหลักร้อยนะครับผมตัวนี้ เป็นลายถือว่าสวยงามมากนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับกล้วยก็คือเป็นกล้วยด่างฟลอริดาเลยนะครับผม แต่ตอนนี้มาในนามของต้นข่าด่างนะครับผม รีบเก็บรีบสะสมกันนะครับเดี๋ยวราคาจะพุ่งไปกว่านี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เจ้าของ คลิปมาถ่ายก็คือแอบจองไว้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้การขยายพันธุ์ถือว่าขยายพันธุ์ง่ายเหมือนกล้วยนะครับเป็นไม้โชว์ไม้อะไรได้นะครับ โอเคตัวต่อมาเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้จะเป็น รวยล้นฟ้านะครับผม เป็นทรงออกมาพุ่มนะครับสามารถเอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงานได้ราคาตัวนี้ก็ยังอยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันนะครับผม มือใหม่เก็บได้นะครับเก็บได้เก็บแล้วก็ขยายพันธุ์2ตัวนี้ก็คือขยายพันธุ์ง่ายนะครับอาศัยการแตกหน่อ ส่วนตัวนี้ก็คืออาศัยการขยายพันธุ์โดยการ จะประมาณว่ามีหัวออกมาแล้วก็จะ เกิดหน่อใหม่ขึ้นมาครับเหมือนประมาณคล้ายๆหัวหอมนะครับผม ต้นต่อมานะครับผมจะเป็นต้น อีพิด่างขาวนะครับผมไม่ว่าตัวนี้จะด่างขาวด่างเหลืองนะครับก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้เหมือนกันตัวนี้ก็ยังอยู่หลักร้อยเหมือนกันนะครับผมราคายังไม่แพงเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นอีพิ number ตัวเลข2นะครับผมเบอร์2ตัวใบใหญ่เขาถึงจะฉีกนะครับเดี๋ยวผมจะแนบรูปที่เป็นใบฉีกขึ้นมานะครับผมให้ดู เห็นไหมครับตัวใบฉีกก็สวยเหมือนกันนะครับผม โอเคแล้วก็ส่วนเรื่องราคาตัวอีพินะครับรู้สึกว่าด่างขาว จะแพงกว่าด่างเหลืองนิดนึงนะครับผมตอนนี้ก็ยังหลักร้อยอยู่เก็บได้เก็บนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับผม เริ่มมีหลักพันมาให้เห็นพอสมควรแล้วนะครับผมก็คือ เป็นซิงโกเนียมนะครับก็คือชื่อภาษาไทย เงินไหลมาด่างขาวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นไม้วางข้อระวังดูดีๆนะครับผมก็คือใบใหม่ของเขา มันจะไม่ออกมาขาวแต่มันจะออกมาประมาณสีเหลืองนะครับผมซึ่งบางคนก็จะโมเมเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองบ้างด่างมิ้นบ้างนะครับผม เราต้องศึกษาดีๆก่อน วิธีดูก็คือตัวเนี้ยใบใหม่ออกมามันจะอมเหลืองนิดนึงแต่ถ้าเป็นตัวเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับตัวใบใหม่มันจะอมออกไปทางเหลืองเขียวๆนะครับ แล้วก็พอใบเริ่มแก่ออกมามันจะเป็นเริ่มสีขาวนะครับตัวนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายพอสมควรนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับถ้าฟอร์มดีๆเริ่มมีใบแฉก แปลงร่างแล้วนะครับผมก็คือขึ้นหลักหลายพันก็มีนะครับ เรามาดูภาพรวมอีกครั้งนึงนะครับก็คือจะเป็นคาด่าง รวยล้นฟ้าเป็นอีพิแล้วก็เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผม สำหรับท่านที่มีคำถามก็เดี๋ยวฝากคำถามไว้ใต้คลิปไว้ก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ